ก็สวัสดีครับทุกๆคนเจอกันอีกแล้วนะครับที่สนามบิน สุวรรณภูมิ วันนี้เราจะไปภูเก็ตกันนะครับ วันนี้สมาชิกที่ร่วมเดินทาง ก็มีเยอะขึ้นนะครับ มีทั้งหมด 7 คนนะครับ คือมีพ่อกับแม่ผมไปด้วยนะครับ นี่ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ให้พ่อกับแม่ได้ ทานข้าวทานอะไรกันก่อนเนาะเพราะว่าออกแต่เช้าอาจจะหิวก็เลยสั่งอาหารบนเครื่อง ให้ ทานกันนะครับ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องเสือเหลือง family ด้วยนะครับทุกคน ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ Subscribe ยังไม่ค่อยมีเลยนะครับ <laughs> ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ถือว่าเมตตาและสงสารเถิด <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็ บินกันไปที่ภูเก็ตนะครับ ก็คงอีกไม่นานก็จะถึงนะครับ จากกรุงเทพไปภูเก็ตประมาณ 1 ชั่วโมงได้ และเราก็เริ่มใกล้จะถึงภูเก็ตแล้วครับ เริ่มเห็นทะเลและหมู่เกาะแล้ว ตอนนี้โอ้วิวข้างบนสวยมากเลยนะครับผม โอ้ my god นั่นมันเกาะอะไร อยากจะกระโดดลงไปว่ายน้ำแล้วสิ และตอนนี้เราก็ถึงภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เรียกรถจากแอปพลิเคชัน Boat Car นะครับผม เราจะเข้าไปยังในเมืองนะครับ เราเลยต้องเรียกจากแอปพลิเคชัน เพื่อให้เขามารับเรานะครับ สะดวกสบายมากเลยครับ เราก็ได้นั่งรถตุ๊กสองแถวนี้ ไปกันในตัวเมืองของภูเก็ตนะครับ เพราะเราพัก อยู่ไกลจากตัวเมืองนิดนึง เราพักอยู่แถวเซ็นทรัล ตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวเมืองของภูเก็ตแล้ว ว้าว ก็มี กำแพงที่สุดฮิตเนาะที่เขาวาดรูป ในหลวงร.9ไว้นะครับ เราก็ได้มาถ่ายรูปในย่านนี้เหมือนกันนะครับ และเราเริ่มเดินเหนื่อย เราจะไปหาอะไรทานกันก่อนนะครับ หิวข้าวอีกแล้ว และนี่ก็เป็นร้านอาหารใหญ่นะครับ มีคล้ายๆแบบศูนย์อาหารเนาะที่นั่น เราก็มานั่งกินอาหารที่นี่กันก่อนนะครับ ก็อาหาร ที่ภูเก็ตอร่อยจริงครับ รู้สึกได้เลยว่ามันอร่อยจริงๆครับ และอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว ผมเที่ยวกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะบอกว่าอาหารที่ภูเก็ต อร่อยมากและกินทุกร้านอร่อยทุกร้านจริงๆนะครับ คือใครไปภูเก็ตก็อยากให้ไปทานอาหารนะครับ สมชื่อจริงครับว่าอาหารอร่อยครับนี่ครับเป็นไงผัดกะเพราปลาหมึกแซ่บๆเลยนะครับผม ครับและเราก็จะไปเดินต่อกันนะครับ มันมีอะไรให้เราต้องเดินอีกเยอะมากมายนะครับผมณที่นี้ นี่แวะถ่ายรูปกันสักหน่อยนี่แม่ผมอยากถ่ายรูปก็ให้ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยนะครับ โอ้โหอาคารตึกบ้านเรือนก็จะเป็นทรงเก่าๆแล้วคนที่ไปภูเก็ตหรือคนที่รู้จักภูเก็ตหรือดูรูปในภูเก็ตก็จะรู้อยู่แล้วครับว่า ภูเก็ตก็จะเป็น ย่านเมืองเก่าย่านอะไรอย่างนี้ครับที่ขึ้นชื่อครับเพราะเมื่อก่อนก็คงจะเป็น คนจีนคนญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้มาอาศัยอยู่ที่นี่เยอะมากครับที่เคยได้ยินมาคนญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่าไม่รู้ป้าวว้าวว้าวว้าว
เสื้อใส่เสื้อ แล้วเราก็จะพาไปชม
<laughs> โอเคครับ
รอบเมืองภูเก็ตครับ
เดินไปเที่ยวกันต่อดีกว่าครับอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนด้วยนะครับบอกได้เลยนะครับช่วงเดือนมีนามันก็จะร้อนมากๆนะครับแต่ว่า
ตกใจหมดเลย
ช่วงนี้คนก็จะนิยมไปกันเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไปเที่ยวทะเลมันก็ต้องไปช่วงฤดูนี้เลยนะครับผมเป็นช่วงพีคที่ทะเลจะสวยนะครับ
กำลังถ่ายอยู่ แถวนี้ไม่ค่อยสวย เดี๋ยวไปถ่าย
และระหว่างทางเราก็ได้มุมถ่ายรูปได้วิวถ่ายรูปสวยๆเราก็แวะถ่ายรูปกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันโอ้ที่นี่ก็ถนนก็สวยดีนะครับผมเป็น ความสวยงามของเมืองไทยนี่แฟนผมถ่ายคู่กับรูปรถตัวเองหรือเปล่า Honda Jazz โอ้ไม่ใช่โอเคแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็แวะเข้า ในซอกหนึ่งนะครับเป็นซอกขายของมีเครื่องประดับเพชรพลอยสวยงามสร้อยคอทองคำเอ้ยไม่ใช่ เป็นพวกสร้อยเป็นเครื่องประดับนะครับ เราก็เดินเข้าไปหน่อยนะครับเห็นเขา โทรโฟนเราก็เลยอยากรู้แล้วก็เดินเข้ามากันนะครับ โอ้ขอโทษที่พูดตะกุกตะกักนะครับพูดไม่ค่อยคล่องนะครับผม ขอโทษจริงๆ <laughs> โอเคครับอ้าวจะซื้อของเขาซะแล้ว
อยากซื้อมากทำไม
โอเคครับเดินเข้าไปเรื่อยๆเดินเข้าไปลึกมากข้างในมีอะไรนะครับเราก็เดินผจญภัยกันนะครับก็จริงๆแล้วก็เป็นคล้ายๆเหมือนสินค้าโอท็อปเนาะ มันเหมือนเราเดินเข้าไปในซอกขายพวกสินค้าโอท็อปอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดเขาก็ได้นะผมคิดว่านะนี่มีต้นไม้ประดับประดาสวยงามเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับนี่แม่ผมโชว์หน่อยที่บ้านก็มีแบบนี้แบบนี้ ที่บ้านมีเลยนี่เหมือนจังหวัดบ้านเราเลยนี่เหมือนประเทศบ้านเราเลย แม่ผมพยายามพูดจับใหญ่เลยเอ้ยนี่มันเหมือนประเทศเราเลยนี่หว่าจริงๆแล้วใช่ไหมโอ้โหแม่ผมชี้ใหญ่แล้วไม่รู้ว่าใส่เสื้ออะไรโฆษณาให้ใครหรือเปล่าหรอ ใส่เสื้อยังกับแบบมาทำงานนะครับไม่ได้มาเที่ยว
ถ่ายวิดีโอ
อันนี้แฟนผมก็ไอ้จุดถ่ายหน่อยโอ้ยนึกว่าถ่ายภาพจริงๆไม่ใช่ถ่ายวิดีโออยู่กล้องมันยังค้างอยู่ดีๆก็เต้นสักหน่อยพอถ่ายวิดีโอโอเคแม่ผมก็มาไหว้ต่อนะครับไหว้ศาล
ภาพนิ่งทำไม
ต่อนะครับอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าศาลเจ้าจีนนะครับผม มาไหว้ขอพรกันสักหน่อยนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยเงินทองมาไหลมาเทมานะครับจะได้มีเงินมาเที่ยวนะครับเพราะเงินไม่ค่อยมีครับแต่ก็อยากเที่ยวอยู่นะครับก็นานๆทีปีหนนะครับผม นี่เป็นไงนั่งอย่างครับเจ้าพ่อเจ้าแม่เลยนะครับ <laughs> โอ้โหนั่งยังเขาเรียกอะไรนะองค์จักรพรรดิเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้โอเคไม่เป็นไรครับแน่เอาสักรูปแม่ผมก็เอาสักรูปอ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางเดินชมเมืองกันต่อนะครับเพราะหนทางยังอีกไกลนะครับ อากาศก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะครับเพราะมันร้อนนะครับ <laughs> ร้อนมากจริงนะครับในวันนั้นนะครับ ใครมาภูเก็ตก็ เตรียมร่มมาก็ดีนะครับเพราะว่าเห็น หลายคนก็พกร่มมาด้วยนะครับไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าโอ้ยไม่ใช่ครับแดดมันแรงเนาะ พกร่มมาหน่อยครับเพราะอากาศมันค่อนข้างร้อนนะครับสำหรับใครที่จะมาเที่ยวภูเก็ตครับ ก็แนะนำว่าจริงๆแล้วน่ามามากๆนะครับภูเก็ตก็เป็น สมกับเป็นเมืองขึ้นชื่ออีกเมืองหนึ่งของไทยเลยนะครับ คือ ต้องยอมรับจริงๆครับว่าของกิน อร่อยจริงๆครับโอ้โหอันนี้ย้ำมากเลยนะครับผม โอเคครับเราก็เดินเที่ยวกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรามาถึง ย่านหนึ่งแล้วกัน <laughs> มีตึกสวยงามครับประดับประดาด้วย ตกแต่งด้วยดอกไม้ปลอมนะครับแล้ว ทำเป็นเถาวัลย์สวยงามมากนะครับมุมนี้ก็มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับเพราะว่าโอ๊ยมาดูของจริงมันสวยมากนะครับว่าตึกนี้สวยจริงๆครับแต่งด้วยการทำเอาดอกไม้ครับมาพันรอบตึกนะครับผมโอ้โหมีกระจกด้วยคนก็มาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะครับเราก็เลยได้แวะกันมาถ่ายรูปกันบ้างนะครับ โอเคครับตรงนี้โอ้สวยจริงๆครับ นี่ ผมดีๆชิวๆนะครับ <laughs> โอเคครับ โอเคมายืนตรงนี้สักหน่อย ว้าว เป็นไงล่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so
ครับหลัง จากถ่ายรูป ตึกสวยเสร็จไปแล้วเราก็จะเดินไปยัง หอนาฬิกานะครับตอนนี้เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางก็พบว่า ตึกเป็นทรงโบราณเนาะเป็นสไตล์อะไรอะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันครับแต่ว่า คือสวยดีนะครับเก๋ไก๋ไปอีกรูปแบบหนึ่งครับนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาภูเก็ตนะครับในวันนั้นผมค่อนข้างจะตื่นเต้นมากเหมือนกันนะครับว่า แปลกตาดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับภูเก็ตก็คือประเทศไทยนั่นเองนะครับแต่ก็อย่างว่ามันอยู่ไกลครับเราอยู่กรุงเทพภูเก็ตมันอยู่ไกลมากนะครับอยู่ใต้นะครับ ก็นานทีปีหนเราจะได้มานะครับผม ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าร้อนนะครับเลยทำให้หิวน้ำ เลยแวะซื้อน้ำเย็นๆน้ำปั่นมาดื่มหน่อยเพื่อความสดชื่นนะครับ
Yeah, that's all great, but I also
ข้างทางก็มีนักท่องเที่ยวมากมายครับ จีนก็เยอะนะครับเท่าที่สังเกตดูครับจีนเยอะเหมือนกันแล้วก็ฝรั่งครับ เยอะมากนะครับที่ภูเก็ต
Be happy, how to get there? Glad that you asked me.
ก็ชมวิวสวยๆไปก่อน
Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
ก็เดินมาได้สักระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอ้มีร้านอาหารครับ ต่อยต่อโต๊ะโต๊ะต่อต่อยอะไรอย่างนี้เปล่า <laughs> ไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับต่อยก็คงต่อโต๊ะนะครับ ถึงขั้นต่อโต๊ะโอเคครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right.
ตอนนี้เราก็เดินมาได้สักระยะหนึ่งครับ ก็เริ่มเห็น ตึกหอนาฬิกานะครับ ที่อยู่ข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสีสันของตึกตรงนี้ก็จะทาสีเปลี่ยนไปนะครับ เป็นสีเหลืองสีขาวซึ่งเข้ากับช่องเสือเหลือง family ของเราครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคน อ๋อนี่มายืนเป็นแบบหน่อยถ่ายรูปหน่อยโอ้ยแต่ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอว้าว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  โอ้นี่ครับ มุมสวยๆของตึกสีเหลืองนะครับ ตึกหอนาฬิกานั่นเองนะครับ นู้นแฟนผมยืนอยู่นั่นอายโบกมือโบกมือตึ้งดึงตึ้งตึ้ง ดูวิวสวยๆนะครับของตึกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เวลาที่ใครมาก็ต้องมาถ่ายนะครับว่าเป็นหอนาฬิกาสวยๆของภูเก็ตเนาะ เป็นมุมสุดฮิตเหมือนกันนะครับ เป็นแยกสี่แยกสุดฮิตเลยแหละ ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้เพื่อเก็บไว้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถ่ายวิดีโอเล่นนะครับผม
Get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้เขาก็มีการพับเหมือนกับเป็นซองกระดาษ ไวๆหรือเปล่านี่แหละ ผมไม่แน่ใจครับ โอ้นี่พับตามรูปพับตามว่าจะพับถูกไหมจะพับถูกไหมเอาพับพับพับ
เดี๋ยวจะไปถ่ายวิดีโอเล่นข้างนอก
หลังจากผ่าน ย่านหอนาฬิกาไปแล้วเราก็เดินมากันเรื่อยๆครับ ตอนนี้มาถึง จุดหนึ่งก็คือโรงแรมออนออนโฮเทลนะครับผมก็เป็นโรงแรมเก่าๆของภูเก็ตนะครับ สวยงามมากเลยครับ เราก็แวะถ่ายรูปตรงนี้กันต่อนะครับ และเท่านั้นไม่พอเราต้องไปกินขนมปังสุดฮิตนี่ครับ ผมลืมชื่อครับ ร้านนี้แนะนำนะครับ ขนมปังอร่อยมากจริง ๆ นะครับ ทุกคนต้องไปกินนะครับ นี่ดูทรงรูปก็รู้แล้วครับว่าอร่อยแค่ไหนนะครับป้าวว้าวว้าว
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever
หลังจากทานขนมปังเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ได้เวลานั่งรถกลับโรงแรมไปพักผ่อนนะครับ และเราก็ มาเดินต่อกันที่ เซ็นทรัลภูเก็ตนะครับผมเซ็นทรัลนี้ก็สวยมากนะครับ เป็นเซ็นทรัลใหญ่ของภูเก็ตเลยนะครับผม ก็โอเคครับแอร์เย็นๆหน่อยเนาะเมื่อกี้เดินลุยแดดกันมาเยอะฮะมาตากแอร์กันบ้างนะครับ นี่แล้วก็เป็นเวลาช่วงเย็นนะครับ เรามาเดิน ที่เซ็นทรัลกันต่อนะครับ เซ็นทรัลภูเก็ตสวยมากนะครับ และมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ครับโหเข้าไปแล้ว ก็มีการตกแต่งที่สวยงามนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มีรูปพญานาคด้วยนะครับ แล้วก็มีรูปยักษ์โอ้ อันนี้เขาเรียกว่ายักษ์ต่อสู้กันนะครับ <laughs> ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับทุกคน โอเคครับไม่ต้องรู้เยอะนะเอาเป็นว่ามันสวยแล้วเราก็ถ่ายรูปดีกว่านะครับ
From the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion.
เสร็จจากเซ็นทรัลแล้ว เราก็เรียกรถมาที่ จุดชมวิวเขาลังนะครับ ตรงนี้เรียกว่าจุดชมวิวเขาลังอันนี้ผมจำได้ด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ เราก็มาที่จุดชมวิวเขาลังครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พักมากเท่าไหร่นะครับ อยู่บนยอดเขาสูงเนาะแล้ว มองจากวิวลงมาจะเห็นตัวเมืองของภูเก็ตนะครับ เวลาค่ำคืนนี่ก็จะสวยมากนะครับนี่ครับดูครับ คือการ มองไปแล้วเห็นไฟเปิดในจุดมุมที่สูงมันสวยมากจริงครับ และที่นี่ก็คือ เขาลังครับผม โอเคครับ ทุกคนชมวิวกันไปก่อนนะครับ และยังไงแล้วช่วงนี้เดี๋ยวเราเขารังเสร็จเราก็จะกลับไปพักผ่อน เพื่อพรุ่งนี้เรายังต้องไปดำน้ำกันต่อนะครับผม ยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม สวัสดีครับทุกคนสำหรับ EP ต่อไปนั้น <laughs> เหมือนเสียงพากย์เลยไหม <laughs> สำหรับ EP ต่อไปนั้น ผมเคยคิดว่า อยากตื่นนอนจากที่นอนบนที่นอนขึ้นมาอย่างเงี้ย ตื่นมาแล้วเปิดประตูแล้วออกไปเที่ยวอย่างที่ต่างๆได้ และผมอยากจะไปทะเลมากเลยครับ แบบว่า อยากจะนอนแล้วลุกจากที่นอนขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วเปิดประตูออกไปแล้วไปเจอทะเลเลยนี่มันจะเจ๋งแค่ไหนครับ ถ้าประตูนี้เป็นประตูวิเศษ และพาเราไป ได้ทุกที่เลย นี่มันจะสุดยอดแค่ไหน แต่ก่อนจะไป ผมขอเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน ผมจะพาไปทะเลครับ ขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะครับ รอสักครู่นะครับ ปิ้งเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนี่ เดี๋ยวเรา จะไปทะเลกันครับ มาดูสิครับว่า จะเป็นยังไง ถ้าเปิดประตูแล้วเจอทะเลเราพร้อมครับชุดนี้ครับ เตรียมไปเล่นน้ำทะเลกัน ดูนะครับทุกคน นี่สุดยอดไหม ทุกคนเห็นทะเลไหมครับ ทะเลอยู่ตรงนี้เอง เราสามารถไปได้เลย ไปกันดีกว่าครับทุกคนไปเล่นน้ำกัน